ทั้งหมดด้านบนเตรียม
บางทีก็ลุกนั่ง วิดพื้นบ้างบางทีก็สั่งหมอบกันทั้งกองจนพื้นราบ วิ่งรอบสนามพุ่งหลังจนร้องว่าเบาได้เบาครับจานให้ผมไม่ไหวจะพร้อมซ่าที่เราต้องคัดไม่แฮเพราะเธอไม่แคร์ my heart มันคงไม่ใช่แบบนั้นหรอกเพราะผมแต่ตามระเบียบครับอะฝึกกันทุกวันไม่มีคำว่าเกียรติค้านในกองพันก็รักกันดีไม่มีรังเกียจหรือเกลียดฉัน Look at me and my gang อะไรก็รอดอทีมสีเขียวๆกับหัวเกรียนๆ feel like กันรอดอ dream เลยได้รับใช้ชาติมันคงเป็นรอดอ dream ต้องรักษาสถาบันมันถึงเป็นรอดอจริง ต้อง list ว่าสิ่งที่ต้องทำอะสิ่งที่สังคมต้องการ 12 วันในรอดอ day ต้องเขียนเอาไว้ให้เป็นนิทาน ว่าเราได้ทำในสิ่งที่วางแผนที่ฝึกกันแบบที่มันถูกต้องตามกฎระเบียบแล้วก็ได้ช่วยหนุนหล่อสุขาภิบาลเฮ้ยตอนเตรียมจะยิงปืนนี่ใจสั่นเลยครับรอดอสาวนี่โคตรสวยไอ้พูดผิดตกใจปืนเฮ้ยเรามาเรียนรอดอแต่ว่าหัวใจไปไกลเกินเลยดึงสติกลับมาไม่ให้มันติดในใจเธอคือเมื่อตะกี้พูดเล่นต้องกลับมาฝึกแบบเร่งรีบต้องฟิตต้องเดินแบบรีบเร่งไม่งั้นโดนฝึกแบบจี้เส้นยืนตรงต้องนิ่งเข่งต้องขึมต้องดึงอย่าคิดเล่นเธอชอบตึงๆแบบรอดอเป้าอย่างเช่นพี่เริ่มตั้งแต่ปฐมนิเทศบุคคลท่าเบื้องต้นจนการฝึกเริ่มเข้มข้นตอนฝึกกับปืนต้องเน้นเท่ถึงวันไหว้ครูอย่าเฮ็ดเล่นตอนข้อขานชื่อต้อง
พี่ เธออะ แล้ววันที่เรียนเป็นไงพี่
present เรียนธรรมะต้องเน้นแข้งทำเนียบทหารนี้เราก็ reference ทดสอบร่างกายไม่มีออดไม่มีแอดเพราะเราแข็งแกร่งกันทุกคนเพราะร่างกายได้
ตอนเทพ
relax วิชาอาวุธยุทธวิธีเอาตามหลักสูตรทั้งหมดที่มีวิชาการยิงการเล็งและก็ทำตัวให้เป็นพลเมืองที่ดีวันที่10ผมมีการฝึกปฐมพยาบาลบทบัตรทหารไทยกับความมั่นคงตามตารางประวัติศาสตร์ชาติไทยวันที่10ก็มีการสอนเหล่านักศึกษาถึงชาติไทยและความเป็นมาวันที่12เขาตรวจสอบในการฝึกต้องตรวจก่อนว่าเรารอดอได้อะไรในการศึกษาที่ขัดก่อนขัดเกลาให้ผุดผ่องให้มีวินัยที่สุดบอกก่อนจะจบหลักสูตรไปเป็นกำลังสำรองที่สุดแกร่งอ่ะ
ฝึกรดอมีท่าอะไรบ้างพี่
ออกมาเริ่มกันที่ถ้าเบื้องต้นต้องยืนตรงให้คงที่ในท่าเคารพห้ามอีโก้โชว์ความ respect ให้ตรงเที่ยงพักตามระเบียบต้องยืนนิ่งพักตามสบายทุกคนรีบจัดเครื่องแต่งกายให้คงเท่ถอดหมวกสวมหมวกทุกคนเร่งในบุคคลท่าอาวุธไม่ใช่แบกปืนไปโบกตึกเรียบอาวุธก็แนบไว้ข้างลำตัวเหมือนส่วนหนึ่งวันทยาวุธเท่ไม่ได้ทำไว้อวดผึ่งท่านี้ก็เท่ซะด้วยเขาก็เรียกว่าตัวตึงพอมาเป็นท่าพักรอดอสาวก็น่ารักก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นท่าอาหารเพื่อไปชมเชยความน่ารักทีนี้มาเปลี่ยนเป็นภาพยิงจะเล่าให้เห็นเป็นภาพจริงว่าเขาไม่สูตรอะไรกันบ้างที่เขานั้นเรียกว่าท่ายิงมันมีท่านั่งราบและก็ท่านั่งสูงถ้าจะยิงแบบเอาให้แม่นต้องมีสายตาที่มั่นคงแล้วก็คุกเข่านั่งยิงถ้ายืนยิงก็น่ากลัวถ้านอนรับยิงก็ทำมันแล้วอ่ะไม่อยากคุยอ่ะ